แต่ว่าทนายมิ้นฝากข่าวมาบอกนะคะว่าใครที่นำตำแหน่งสสไปประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยคดีมาตรา 112 เนี่ย เอาทรัพย์อื่นไปเปลี่ยนแทนด้วยนะคะ เพราะว่าตำแหน่งสสหายไปแล้วเช่นเบญจาแสงจันทร์เช่นพี่เจี๊ยบอาจจะเจี๊ยบนี่ตั้งนานแล้วเพราะว่าเธอไม่ได้เป็นสสแล้ว
ใช่ใช่ มันหมดไปแล้วหมดรอบ
พี่เบญจาแสงจันทร์จ้ะ
อืม
พี่ไปประกันตัวใครบ้างหรือใครที่พี่ให้พี่เบญจาไปประกันตัวเนี่ยเธอรีบเอาทรัพย์อื่นไปเปลี่ยนนะ
อืม
ไม่งั้นเธอต้องเข้าคุกนะ
เพราะเท่ากับตอนนี้ไอ้หลักทรัพย์ในการประกันตัวมันไม่มีอยู่
ไม่มีแล้ว โถค่ะ
นะฮะนี่คำเตือนด้วยความปรารถนาดีจากทนายมิ้นผู้มีประสบการณ์การประกันตัวผู้คนเยอะเหลือเกิน
เชี่ยวชาญมากมินจะบอกว่า
มือ มิ้นคือมือหนึ่งของประเทศนะในความรู้สึกพี่นะ
คือมินคงไม่สามารถที่จะแบบบอกรายคนได้มินก็จะโพสต์ว่าชุดนี้เตรียมตัวนะคะชุดนี้เตรียมตัวนะคะ
พันธมิตรชุดเล็กพันธมิตรชุดใหญ่กปปสคปท
โปรดมาโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
<laughs> อ่ะ